อันดับต่อมานะครับ เป็นคำสั่ง docker exec นะครับ Exec เนี่ยมันทำอะไร คือบางบางทีเนี่ยเรารัน Docker ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็อยากจะเข้าไปดูว่าข้างใน Docker หรือเราต้องการไป debug เนี่ย มันจะมีวิธีการเข้าไปยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเข้าไปเช็คว่าทุกอย่างที่เราแพ็คเข้าไปในคอนเทนเนอร์เนี่ยเขารันตามต้องการที่เราทำนะครับ อ่ะ เราก็ถ้าเกิดเป็นคอนเทนเนอร์อย่างเดียว เราก็ยังดูไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าไป access เข้าไปในคอนเทนเนอร์ของเรา ก็คือใช้คำสั่ง docker exec นั่นเองนะครับ ในนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมี flag เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ flag i กับ flag t หรือพิมพ์ติดกันก็ได้ก็คือ it นั่นเองนั่นเองนะครับ i เนี่ยย่อมาจากการรันให้มันเป็น interactive นะครับ และ t เนี่ยก็คือให้รันเป็น interactive แบบเป็นตัว terminal ให้เรานั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเราเข้าไปในอีก terminal หนึ่ง ซึ่งใน terminal เนี้ยมันอยู่ในคอนเทนเนอร์ของเรานะครับ ทีนี้พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปเฉยๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะใช้ตัว terminal อะไรนะครับ ก็เลยเราต้องใส่ตัว process ก็คือให้ใช้ bash นะครับ ก็คือเป็นตัว terminal นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัว bash ให้รัน bash ออกมา ให้เราสามารถเข้าถึง bash ได้ที่อยู่ภายในคอนเทนเนอร์นั้นนั่นเองนะครับ เอาละ ผมลองมาดูว่าตอนนี้เนี่ยมีคอนเทนเนอร์ไหนที่รันอยู่ในเครื่องบ้างตอนนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นตัว MyNginx นั่นเอง ผมก็ทำการเข้าไปเลยครับ โดยพิมพ์ docker exec นะครับ ใส่ flag it นั่นเอง ตามด้วยชื่อคอนเทนเนอร์หรือจะเป็น container ไอ ดี ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมสะดวกใช้เป็น name นะครับ เป็นชื่อของคอนเทนเนอร์นั่นเอง ตามด้วยนะครับ bin แล้วก็ bash นะครับ เอาละ ทีนี้เนี่ย เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าตัว terminal ของผมเนี่ย PowerShell ของผมเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ จากตอนแรกผมใช้เป็น PowerShell นะครับ ตอนนี้กลายเป็น root แล้วนั่นเอง ทีนี้ผมใช้คำสั่ง basic ก็คือ ls ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหน เราก็เข้ามาอยู่ในคอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ในเคสนี้เนี่ยผมต้องการที่จะทำการไปหาเพจที่เป็น Welcome Nginx นะครับ เราก็ navigate ไปได้เลยครับ เอาละครับ เราก็ลองไป preview ตัว Welcome Page ของ Nginx กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ใช้คำสั่ง ls ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรอยู่ใน directory นี้ ฉะนั้น Nginx เนี่ยมันเก็บอยู่ใน user share nginx นั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ cd เลยครับ cd slash usr นะครับ tab แล้วก็ sha tab นะครับ share แล้วก็ ng tab นะครับ แล้วก็ตามด้วย ht นะครับ tab อีกเช่นกัน โอเค เราเปลี่ยน directory มาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ ls ดูครับ เพื่อทำการ list นั่นเอง จะเห็นได้ว่ามี index dot html นะครับ อยู่ อ่ะ เราจะ preview เราก็ต้องเรียกใช้คำสั่งอะไรครับ อ่า ก็คือ cat ของเรานั่นเอง cat ตามด้วย index นะครับ dot html enter เลยครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย ก็จะมีตัว welcome nginx page โผล่มานะครับ เป็นคอนเทนต์ให้เรานั่นเองนะครับ ทีนี้เอาเป็นว่าเราทำการ debug หรือว่าเข้ามาในคอนเทนเนอร์จนเป็นที่พอใจของเราแล้วนะครับ การที่เราจะออกจากคอนเทนเนอร์ที่อยู่ในหน้า Interactive เนี่ยครับ เราก็กด Ctrl นะครับ Ctrl D นะครับ ปุ่ม Ctrl D พอผมกด Ctrl D ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็น exit ออกมาทันทีเลยนะครับ ผมก็กดเคลียร์หน้าจอนะครับ ทีหนึ่งพิมพ์พิมพ์เคลียร์หน้าจอทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้เนี่ยเราจะยังอยู่ในส่วนของ exec กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะมี flag ที่เป็น e แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีข้อความ อันนี้มันทำอะไร flag e นะครับ ก็จะบอก Docker ว่าให้สร้างตัว environment variable ของเรานะครับ ขึ้นมาภายในภายในคอนเทนเนอร์นั่นเอง อย่างเช่น environment อย่างเช่น สมมุติว่าเพื่อนๆต้องการเซตตัว port นะครับของตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ภายในภายใต้ Docker container เนี่ย เพื่อนๆก็จะใช้ตัว flag e นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า port เข้าไป แล้วก็ตามด้วย port ที่เราต้องการแบบนี้นะครับ แต่ในเคสนี้เนี่ย ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า พอเราใช้คำสั่ง e นะครับ ที่เป็น environment เนี่ย แล้วตัว environment เนี่ย มันจะไปแสดงผลยังไงในตัว container นะครับ ครับผมก็ทำการ list นะครับ container ออกมาเลยครับ docker container นะครับ ls ซึ่งก็จะเป็น my nginx อยู่นะครับตอนนี้ ต่อมาเราก็ทำการ exec เข้าไปเลยครับ docker exec นะครับ it นะครับ ก็คือ interactive interactive แล้วก็เป็นตัว terminal นั่นเอง ต่อมาก็ใส่ flag e เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ environment variable ของเรา ผมจะใส่เป็น my นะครับ var ตามด้วย hello world นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาก็ตามด้วยชื่อคอนเทนเนอร์นะครับ my nginx สุดท้ายเนี่ยก็ตามด้วยตัว bash ของเรานะครับ โอเค เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่า คือมันก็เข้ามาก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่เรานะครับ add ไปเมื่อกี้ก็คือ variable ก็คือ environment variable นะครับ เราก็ทำการ echo ออกมาได้เลยครับ echo ตามด้วย dollar sign นะครับ แล้วก็ชื่อตัว environment ของเราก็คือ myvar นะครับ แบบนี้ enter ได้เลยครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถส่งค่านะครับ environment ของเราเนี่ย จากข้างนอกเข้ามาใน Docker Container ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เรามีการ stop start อะไรไปนะครับ แล้วก็ delete อะไรต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเออแล้วเราจะทำการรันหรือเข้าถึงตัวคอนเทนเนอร์เรายังไงล่ะ ต้องบอกก่อนว่าการที่เรารัน Docker Container ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นเจ้ากล่องสีฟ้านี่แหละครับผม แบบนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็น Container Nginx นะครับ ซึ่งถ้าเราสั่ง docker container run แล้วก็ตั้งชื่อตัว Nginx ของเรา แล้วก็ตามด้วย image ใช่ไหมครับ ก็จะได้กล่อง container ขึ้นมา ทีนี้เนี่ย มันเป็นในส่วนที่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดย โดย โดยตรงนะครับ อ่ะ เราก็ต้องทำการ expose port นะครับ หรือทำการบอกให้ Docker เนี่ย รู้ว่าจะใช้พอร์ตไหนจาก host ก็คือเครื่องของเราเนี่ย วิ่งไปหาตัวพอร์ตที่อยู่ภายภายในคอนเทนเนอร์นั่นเองนะครับ เพราะว่าถึงเรารันนะครับพอร์ตที่เป็น แปดสิบ เนี่ย หรือ แปดศูนย์แปดศูนย์ ก็ตาม โดยที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตนะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าถึงตัวคอนเทนเนอร์ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีคำสั่งที่เป็น docker container run นะครับ แล้วก็ flag d แล้วก็ flag name นะครับ ตามด้วย flag p เพิ่มมาใหม่นั่นเองนะครับ ใน flag p เนี่ยก็จะมีตัวตัวเลขหรือตัวพอร์ตของเรานั่นเองนะครับ ก็คือพอร์ตจาก host ที่วิ่งเข้าไปนะครับ ที่สามารถเข้าถึงพอร์ต แปดสิบ นะครับ ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ได้ ทีนี้เดี๋ยวผม recap อีกนิดนึง การที่เพื่อนๆเนี่ยรันตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยแล้วไม่ใส่ flag d นะครับ มันจะทำให้ตัวคอนเทนเนอร์นั้นนะครับ มันก็จะรันรันโดยรันโดยเห็นทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ภายใน Docker เลย ถ้าเรากดออกนะครับ Docker ตัวนั้นนะคอนเทนเนอร์ตัวนั้นนะก็จะถูกทำลายทิ้งไปเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ flag d เนี่ย มันก็จะรันเป็น daemon นะครับ หรือรันเป็น background นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ค่อยไปดูว่า เราจะเข้าเราก็จะค่อยไปเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ในการรันเป็น daemon เนี่ย daemon หรือรันเป็นเบื้องหลังเนี่ยนะครับ มันก็สามารถให้เราทำอย่างอื่นได้ต่อนั่นเองนะครับ โดยที่หน้าจอนั้นเนี่ย หรือตัว PowerShell นั้นเนี่ย มันไม่ต้องเปลืองนะครับ ก็คือเราจะสามารถเอาตัว Terminal ตรงนั้นไปทำอย่างอื่นได้ต่อนั่นเอง เอาละ ต่อมาเราก็จะใช้คำสั่งนะครับ docker container run dash d แล้วก็ตั้งชื่อให้ container เราด้วย แล้วก็ตามด้วยพอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ colon นะครับ แล้วตามด้วยพอร์ต แปดสิบ อีกทีหนึ่ง ตามด้วยตัวสุดท้ายคือ image ของเราชื่อ nginx นั่นเองนะครับ ถ้าเราพิมพ์คำสั่งนี้ไปเนี่ย สิ่งที่จะทำได้นะครับที่หลังจากรันไปแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถเข้าถึง nginx ได้นะครับ โดยพิมพ์ที่ ยู อาร์ แอล browser ของเราว่า localhost ตามด้วยพอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ client เข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับ localhost โดยใช้ตัวพอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวคอนเทนเนอร์ได้นั่นเองครับ เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยผมเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีคอนเทนเนอร์สถานะ running run อยู่ไหมนะครับ docker container ls นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ my nginx run อยู่ เราก็ทำการลบเลยครับ docker container rm แล้วก็ใส่ flag f เข้าไป พิมพ์ด้วย my nginx นะครับ เอาละ ทีนี้ nginx ก็ถูกลบแล้ว เราก็กดลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อมาที่คำสั่ง docker container ls นะครับ พิมพ์อีกทีหนึ่งเพื่อ make sure นะครับว่า container ถูกลบไปแล้ว ทีนี้เราก็รันคำสั่งตัว docker แล้วก็ map port ได้เลยครับ docker container run นะครับ ตามด้วย flag daemon นะครับ daemon แล้วก็ name นะครับ ก็คือ my nginx ของเรา แล้วก็ตามด้วย p port แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ colon แปดสิบ แบบนี้ สุดท้ายจะเป็นในส่วนของ image นะครับ ก็คือ nginx กด enter เลยครับ เอาละ ถ้าขึ้นเป็นตัว docker container ไอ ดี แบบนี้มานะครับ เราก็ถือว่าได้ตัว container มาแล้วนะครับ แต่เราต้องเช็คอีกทีนึงนะครับ เพื่อความ make sure ของเรา docker container ls ครับ เอาละทีนี้เนี่ย เพื่อนๆนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของพอร์ตเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ตามด้วย colon แปดศูนย์แปดศูนย์ ชี้เข้ามาที่พอร์ต แปดสิบ นั่นเองนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเข้าถึงตัวคอนเทนเนอร์นี้ได้นะครับ โดยการพิมพ์โดยการใช้พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เพื่อเข้าถึงพอร์ต แปดสิบ อ่ะ แต่เรามาดู output กันครับ ผมก็ทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำสั่งนะครับ localhost ตามด้วยตัว colon นะครับ แปดศูนย์แปดศูนย์ enter เลยครับ เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าถึง welcome nginx นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าถึงตัวคอนเทนเนอร์ของเราได้แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องใช้ flag p นะครับ เพื่อทำการให้เราเนี่ยสามารถ map host กับ map ตัว container port เนี่ยได้นะครับ ก็คือสามารถลิงก์ถึงกันนั่นเอง เพื่อนๆเนี่ยเวลาพอมองภาพออกไหมครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถแพ็คแอปพลิเคชันของเรานะครับ เข้าเป็นคอนเทนเนอร์ยกตัวอย่างเช่นตัวแอป Flask ของเรานะครับ ก็จะใช้พอร์ต ห้าพัน ใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้ตัว flag p นะครับ ก็ map host ของเรานี่แหละ ห้าพัน แล้วก็ map เข้าไปข้างใน ห้าพัน เวลาเราเข้าผ่าน localhost นะครับ ก็พิมพ์คำว่า localhost แล้วก็พอร์ต ห้าพัน ก็จะทำให้เราเข้าถึงแอปพลิเคชัน Flask ตัวนั้นได้แล้วครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนคำสั่งที่สำคัญกันนะครับ ก็คือการที่เรา start stop แล้วก็เข้าไปดูในส่วนต่างๆของคอนเทนเนอร์ได้นั้นเนี่ย บางทีเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าการที่แอปพลิเคชันเราเนี่ยรันอยู่ในตัวคอนเทนเนอร์เราต้องการรู้ว่ามันตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับใน process ของแอปเรานะครับ ซึ่งเราจะทำการ extract เข้าไปเนี่ยมันมันก็จะไม่ได้จอบตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นคำสั่งเนี่ยที่จะมาช่วยให้เราตรวจสอบค่าต่างๆตรงนี้นะครับ ก็คือตัว docker คำสั่ง docker container log นั่นเองนะครับ log เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือส่วนส่วนใหญ่เนี่ย developer หรือว่า operator เนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการดูdetail ต่างๆ อย่างเช่นมีtraffic ขาเข้า หมายถึงว่ามีคนเข้าถึงคอนเทนเนอร์เราไหมและตัวคอนเทนเนอร์หรือแอปพลิเคชันเราที่อยู่ภายใต้คอนเทนเนอร์ของเราเนี่ยมีการตอบกลับไปว่ายังไง หรือว่ามีการแสดงผลรายละเอียดอะไรนะครับ ระหว่างที่ตัวแอปพลิเคชันถูกใช้งานนั่นเองนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะเป็นคำสั่ง basic ก่อนก็คือใช้เป็น docker container logs ก่อนนะครับทีนี้พอเราเรียนรู้การใช้งานคำสั่ง container log แล้วเนี่ย ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มในส่วนของ flag ที่เป็น สอง ตัวนะครับ ก็คือ t นะครับ ที่เป็นที่ย่อมาจากคำว่า tail แล้วก็ f นะครับ ที่ย่อมาจากคำว่า follow นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเช็ค docker container ที่รันอยู่นะตอนนี้ก่อนนะครับ docker container ls นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยของผมยังเป็นคอนเทนเนอร์ที่รันตัว Nginx อยู่นะครับ ที่ชื่อว่า my nginx นั่นเอง ทีนี้ผมก็ลองพิมพ์คำสั่ง log ดูนะครับ docker container นะครับ log มี s ด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วย my nginx นะครับ เห็นไหมครับว่า พอเราพิมพ์คำสั่งนะครับ docker log nginx my nginx เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ตัว nginx เนี่ยทำงานนะครับว่ามี process เบื้องหลังการทำงานยังไงนะครับ ก็จะรายละเอียดแบบนี้นะครับ โชว์ให้เราเห็นนั่นเอง แต่อันนี้เนี่ยพอเราใช้คำสั่งตัว docker log ไปนะครับ docker container log ไปนะครับ มันก็จะเป็นแค่เหมือนครั้งเดียวจบใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการนะครับ ให้มันคือเราอยากรู้รู้แบบเรียลไทม์รู้นะตอนนี้เลยนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็ใส่ flag f เข้าไปครับนะครับ แล้วก็ enter เลยครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าตัว PowerShell ของเรานะครับ ก็จะมาเหมือนเป็น standby ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมนะครับจะลองเข้าผ่าน localhost ดูครับ ผมก็พิมพ์เลยนะครับที่เบราว์เซอร์ localhost นะครับ port แปดศูนย์แปดศูนย์ นั่นเอง ผมกด enter เลยครับ อ่า เราจะได้หน้าตา welcome nginx ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ log ของเรากันนะครับ log ของเราก็จะขึ้นนะครับว่ามีอะไรนะครับวิ่งเข้ามาอย่างเช่นเนี่ยก็จะมีบอกว่า localhost เนี่ยถูกเรียกใช้งานนะครับอ่ะผมก็ลองเข้าอีกทีนึงครับ เห็นไหมครับพอผมกด refresh นะครับ กด refresh นะครับ ตัวเนี่ยเขาก็จะบอกเรานะครับว่า method get เนี่ยวิ่งเข้ามานะครับ ผ่านทาง ผ่านทาง Mozilla Firefox แล้วก็เป็น Windows เอ็น ที นะครับ เขาจะบอกรายละเอียดของเรานะครับ เวลาเรากดนะครับ refresh เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการดู log นะครับ ณ ตอนนั้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเลิกดู log นะครับ เราก็กด Ctrl D ครับ Ctrl C นะครับ ขออภัยครับเป็น Ctrl C นั่นเอง แล้วเราก็ออกมาจากตัว log ของเรานะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Docker Container Log นั่นเองนะครับ